เออ สมองไม่ดี ปีติจะแกงเป็ดนะครับ เป็ดบาบารี่นะครับ อะไรนะอาจารย์เอาใหม่ที่ชื่ออะไรนะ
หินซ่า
ฮินต้า ฮินต้า นี่ครับหินต้าครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับหินต้า เป็ดเป็ดเป็ด เป็ด บาบารี่เป็ดขาว อาจารย์ พริกนี่ใส่อะไร ใส่ พริก
ใส่ตะไคร้แล้วก็ตะเกลือแล้วก็ของดิง
หอมแดง
ชะลก
ชูรส
แล้วก็เกลือ
โอเค โอเคโอเค นี่หัวหน้าทำ YouTube นี่แหละ เออ
พี่แสนแล้วก็ไอ้บอย
เออ
ก็ตาม
เออ
กับผมพี่แสน
เออเออ
มุเขาบอกมองไปหาปลาไหม
อืม
หาปลาที่ไหน ผมก็เลยหา ผมกอดใจผมรักไทยมาก
ไม่เป็นไรช่วยกันมีอะไรช่วยกันนี่แหละ
ที่ไม่ใช่ที่ มังกูลูกอ่ะ
เออ
ไม่มีใครมาเนาะ
อืม
ผมรักไทยมาแล้วตัวเยอะเลยผมกอดใจมาก
อืม โอ้ยไม่มีปัญหาหรอกช่วยกันช่วยกันอยู่ด้วยกันเนี่ย
เหลือแต่ขนาดคนนั้นชิงไม่มาเลยนะ
เออ โอ้ย
ผมรู้ไงไม่มาแล้วผมไม่ให้ซองไง
หัวหน้านี่ไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขานี่แหละ
ใช่ใช่หัวหน้าไทย ได้ทุกอย่างเลย
ถ้าเป็นเหมือนคนอื่นนี่
ไม่ได้
เจ้านายรักแล้วเนาะพี่ตีเนาะ
ไม่แย่ด้วยนะ
อืมใช่
แล้วคนแต่พม่าก็เลยคุมกันแหละเดี๋ยว
คนเหมือนกันที่
เสียกี่ด้วยครับ
ถามกะลาบูจีดูสิหัวหน้าพูดนี่รักกันรักกันนี่ตลอดนี่แหละ
แล้ว
ตายเหมือนกันนี่แหละขี้เหมือนกันกินเหมือนกันนี่แหละ
ใช่ดิ
ใช่ไหมล่ะ
ทำไมจะไม่ใช่
ตดเหมือนกันนะตีป้าตีป้าเหมือนกันนี่แหละมันก็คนเหมือนกันนี่แหละชิบหาย
ตีป้านี่ชอบอยู่เนาะ
ใช่ใช่แต่ตีกันหัวหน้าก็ไม่ชอบเนาะฆ่ากันหัวหน้าก็ไม่ชอบเนาะ
ชอบตีป้าเยอะผมอ่ะ
ใช่เหมือนกันนี่แหละ ตีกันนี่เกลียดเนาะแต่ว่าถ้าตีป้าเนี่ยตีป้าแรงๆเนี่ยก็ไม่เกลียดนี่แหละ
ตีกันหรือไม่เอา มันไม่เป็นไรหรอก
มาแล้วเก่งมาแล้วเก่งมาแล้วเก่งสบายใจ
แต่ว่าเมื่อกี้มันไปหามาคุยคนเดียวเลย
โอ
ที่วังกู้นี่มัน ชีวิตมันลาบโอ้โหผมไปลาบโอ้
ชนะเลิศเข่งนี่ชนะเลิศแล้ว แกงเป็ดครับฝีมือเชฟติ๊ครับกะลาปูจีครับ นี่ อันนี้ตัวเท่าไหร่จัน
250
250อาจารย์ถอนขนใช่ไหม
ใช่
ลวกน้ำร้อนก่อนไหมหรือว่าไม่ลวกลวกแล้วถอนแล้วก็เผาไฟเลยใช่ไหมจอ
ใช่เผา
อ๋อ
เอาเสร็จแล้วก็เป่าไปทีนี้
ครับอาจารย์
คนหล่อมาแล้วนี่คนหล่อผมมาแล้วครับนี่ชนะเลิศชนะเลิศชนะเลิศเออรักกันรักกันเนาะ
ครับ ลากา
โอเคโอเค
ฮอดาฮอดา
ครับผม
ครับผมโอเค
โอเค
very good
เลิกยูเนาะ
I love you.
ใช่โอ้นะครับ
เลย
โอ้โห
ฝีมือกลาโบจี
ใช่ฝีมือกะลาบจีนี่หอมเนาะลองเอาก่อนเนาะ
ไม่มีงานทอดทุก
ใช่ไหม
โอ้ยแม่
อากวา เอามีหรือยัง ย่างเหรอนี่
ยังไม่ได้เอามีเลย
เออใช่ไม่เอามีนี่ออไซค์เนาะ
ใส่ก่อนเลยเอามี
นี่ เออ สบู่เนาะ ฮะสบู่เนาะข้าวนี่ข้าวหม้อปิ๊ปี้นี่ไม่พอกินเนาะ
ไม่พอ
เอาคนละเม็ดเนาะ
นั่น
ไอ้เคี้ยวคนละคำเนาะ
น่าจะแหละ
ใช่นี่ของอร่อยอยู่นี่นี่ของอร่อยอยู่หน้าร้านโคงเนาะ นี่นี่นี่
ฝีมือไม่ใช่ธรรมดานะบอก
ใช่กะลาบูจีเนี่ยอร่อยนี่หัวหน้านี่หัวหน้าไม่อยากจะพูด
ไม่ใช่แต่ รู้จักพี่อยู่ไหม
ดูสิ ของฝากครับนี่อากัวเอามาฝากจากบ้านหนึ่งครับนี่เนาะ
ตัวใหญ่
ไปขโมยใครมาหรือเปล่าวะหัวหน้าจับอยู่นี่ตำรวจมาถึงนะ
ซื้อมาแล้วขโมย
โอ้จับมือเนาะ
ไม่ใช่ซื้อแล้วขโมย
ถ้าตำรวจจับนะ
โอ้อย่างนี้นี่อย่างนี้ไม่ซื้อแล้วนี่มีใบมาด้วยนี่ไม่ซื้อแล้วนี่ขโมยมาแน่นอน
คล้ายๆนี่แหละ
ขโมยเปล่าวะ
ฮะใครๆขโมยมาเหรอ
นึกว่าเอาอยู่อ่ะ
คล้ายๆมาซื้อมาเลยแหละ
ทำไมสุดยอดขนาดนี้วะ
อ๋อ ขโมยไม่เป็นเขาบอก
ขโมยไม่เป็นเอามาเฉยๆ
ขโมยมา ไม่เฉย
เออเอามาเฉยๆเนาะ
ปากเฉย
ครับผมขอบคุณครับเนาะ
อะไรก็
ไปช้าตัวมาเว้ย
อ๋อ แกงเป็ดหายครับ
จิบะ
แกงเป็ดหาย
ไปนู่นแล้ว
โอ้ตายแล้วมัวแต่ลืมดูเนาะ
น้ำมันเลยยอนี้
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว <laughs> อยู่นี่ครับโอ้หน้าตาน่ากินมากเลย หน้าตาน่ากินมาก <laughs>